สวัสดีครับ ตอนนี้ ก็อยู่กับช่องน้องมิวสิกมาแล้วจ้า นี่นะครับ ตอนนี้เขาทำอะไรกันไม่รู้นะครับ ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเขาทำอะไร ไปที่ไหนหรืออย่างไร ดูกันนะครับ ไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้ว
โดดหนี้ลงจากรถดิ
นี่นะครับ นี่นะครับ
นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าขอพร นะครับเอามาอีกช่องนึง นะครับก็มาขอพร นะครับขอพรนะครับของท่านผู้พันชูนะครับก็นะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะขอให้สมหวังนะครับขอได้ทุกอย่างอ่ะ นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ถ้าผมออกไปให้รถคันนี้วิ่งทับนะรับรองได้ล้านวิว คนดูทั่วโลกเลยคนคนขึ้นไปแสนคนเลย
แต่ผมสองคนคงต้อง เอ่อเรียกหนึ่งหกหกเก้า
มาแต่ใส่
แล้วปู่ก็จะได้คลิปเดียวคลิปนี้
มาแต่ข้างหน้า
นอกเหนือจากนั้นผมจะเป็นคนถ่ายคลิปให้
เอาหยังเดี๋ยวนี้
ได้ได้
แล้วปู่ก็จะนอนนิ่งๆ
อ่านะครับ ตอนนี้นะครับก็นะครับนางรำสามคน สี่คน ห้าคน นะครับเออนะครับห้านะครับห้านางรำ นะครับนี่เป็นไงฮะเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดู
ชุดแรกของวันนี้เลยเนาะ
ใช่
น่ารักน่ารัก นะ ยูทูบเบอร์ตัวน้อย
พรุ่งนี้ผมถูกหวยพรุ่งนี้ผมจะทำป้ายมาอย่างหนึ่งนะ ผมทำป้ายบูชาองค์ปู่ปาริจิต พรุ่งนี้ขอถูกหวย ขอกันตรงขอตรงนี้นะปู่นะปู่ปู่ ขอเลย ยังไม่ได้ให้อะไรเลยนี่จะให้ปู่ โอ้เอาเอา เอาซื้ออะไรมาเราแบ่งกันสักใบนะ ซื้อมาเดียว รถกับข้าวอย่าเพิ่งไปนะรถกับข้าว
ข้าวแล้วกับข้าว ตัวเล็กแก่
ฮูลาฮูปล่องหน
สวัสดีนะครับห้าสิบท่านด้วยกันนะครับ
ฮูลาฮูปล่องหน
จอนสวัสดีครับพี่สวัสดีนะครับ
คุณสมบัติสวัสดีครับคุณคุณจันทร์สวัสดีครับ
ฮูลาฮูปล่องหน
คุณเหลาคำครับ คุณทวินครับคุณ
ฮูลาฮูปล่องหน
วัฒนาครับคุณวชาสวัสดีครับ คุณดาครับเข้ามาดูกันนะครับ
<laughs>
นำขอพรให้ได้ครบหนึ่งหมื่นซับ
คุณกันทิพย์สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมมา
เข้ามาแล้วนะครับ
เอาน้ำให้หลานกินไว้นะครับ
เออ
หันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเงินเก้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมา
คุณจวีครับสวัสดีครับ
แย่งกันแย่งกัน
ตลอดชาติขอให้เขาแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าเขาทุกวันทุกวันด้วยเถิด
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเจ็ดสิบท่านภายในสี่วินาทีครับ
มาทั้งหลานและยายด้วยโอ้ยาย
ได้หมดแน่นอนครับ ติดครับ ภายในสี่นาทีนะครับ
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับขอรางวัลที่หนึ่งสี่ใบ
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel และกกอก Station
มาแล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ขอให้ร่ำรวยใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้น
เอากล้องผมมาด้วยนะไลฟ์สดอยู่นะ กล้องนั้นอะไร
เจ้าเอ๋ยกกกกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ขอให้ร่ำรวยใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นเจ้าเอ๋ยกกกกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้
เอากล้องผมมาด้วยนะไลฟ์สดอยู่นะ กล้องนั้นอะไร
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้ เอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำหลอแต่ก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นสิง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไปดูอยู่ครับป้าคำใสเลยครับ ข้างเลยครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับ นี่เป็นไงครับ โอ้คนดังนะครับ ยอดครับสุดยอดครับ
สองรอบไหมสองรอบไหม ผู้พันอีกรอบไหมครับ ผู้พัน
คนใหญ่ดูกันเต็มเลยครับคนใหญ่ดูกันเต็มไปเนาะผู้พันลำไปเนาะ
นางรำใจดีจ้าจะแถมให้หนึ่งรอบ
ครับ ลำคู่กับป้าคำใสด้วยเนาะมีคนอยากดูเต็มเลยครับแต่ทุกคนครับ
เพราะว่าต้องรำจนกว่าเลขจะออกมา
ครับ
ตอนนี้
มืดมากเลย เสียงดังมาก
ร่วมกับนางรำทั้งห้าท่านเลย มีป้าดานะครับ มีป้าดามีมีแม่ดาแม่บุญถินแล้วก็แม่คำใส แม่น้องโจ้นะครับแล้วก็ป้าต่อยนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชัวให้เกื้อหนุนนำสมบุญพลา
ยกสูงๆเลยลูก
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
อืม นั่นล่ะ อ่านี่
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
ล็อกไม่ได้เหรอล็อกได้ไหม
โจ้
ด้วยเทพเท
กับแม่ดา
ล็อกแล้วครับ
วา ให้
ป้าคำ
มา
เดี๋ยวหนูต้องหมุนอย่างนี้
ต่อย
นี่
บัน
นะครับ
ต้องเนี่ยอ่านี่
ดล
นะครับทุกคนเลยนะครับ
นี่เห็นไหม ครับ
นะครับที่รำนะครับ
อ่ะ กล้องนิ่งๆคือกล้องนิ่งๆลูก
รำเป็นด้วยครับ คนนานรำไม่เป็น ลืมไปวันนี้น่าจะติดต่อมา
ครับผม
เอ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อ
อ
ผมเรียนเชิญนะชูนะชูโอเคเลย
บายบูชานอเจ้าองค์
เออ
นี่
ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
การการถ่ายภาพนี่ต้องให้อยู่กึ่งกลางลูกเห็นไหมนี่
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
นี่
วันนี้ท่านจะเป็น
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ครับ
ย
มาที่ทำกันมามาประมาณนี้ก่อนนะครับ
แล้วแล้วใครโหลดคลิปให้ลูกโหลดเองเหรออ๋อ
ถามตรงอ่านะชูไปถูกทางครับ ไปใจ คัดลอกครับพี่ที่ผมอยู่เชิญตามสบายเลยครับ
สวัสดีนะครับ
ท่านเอ๋ยถูที่มานอละแม่นกับผม
ให้คัดลอกและก๊อปปี้ไปนะครับ
อ๋อครับ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู
อาจจะก๊อปปี้ของตามสบาย ให้นะครับให้ทำตาม
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
ขอบคุณมากคุณกมลทานวันนี้เงียบมากเลยครับสาธุครับ
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้
เจ็ดสิบสี่ท่านนะครับสวัสดีนะครับ
อ
เนี่ยเพลงนี้เพราะมากเลยนะ
ข้าวตัวยง
กราบไหว้
คุณกัญญานีครับพี่ลมพลนะครับคุณ
องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
พล สวัสดีครับคุณลำดวนนะครับลำดวน คุณปรางครับสวัสดีครับนะชูรำสวยครับ
รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น
คุณหมอหนุ่มก็ติดต่อนะชู
หมดยากทุกความกังวล
รำ นาชูใจแต่ว่าเจ้าของงานก็คือนาชู
ขจัดปัดพ้นไร้โร คโรคา
นาชูยืนอยู่ตลอดนะครับผมอยากดูนาชูรำ เอฟ ซี อยากดูนาชูรำได้ครับนาชูโอเคเลย
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี
เจ็ดท่านนะครับสวัสดีครับ
กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เดี๋ยว ขอโชคด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขกันนะ
เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่น
พอเสร็จแล้วเราจะไปดูเลขกันนะครับว่าเลขอะไร
นาชูรำสวยมากจ้า
โด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
จันรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวัน
ย
อานันต์ครับคุณวันอานันต์
สวัสดีเจ็ดท่านนะครับ เอฟ ซีประมาณนะครับ
คุณปา สวัสดีครับคุณออนครับให้พรด้วยครับขอบคุณครับ คุณออสครับ
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว
ครับครับช่วยช่วยกันดันนะครับช่วยช่วยกันดันนะครับ
สมใจเด้อเจ้าที่ทาน
ผมว่ายอดยอดสอง
มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง
ครับคุณปาน้องชูไม่เบานะครับ
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อ
ขอ สี่ท่านนะครับขอบคุณมากครับคุณมะลิ
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
คุณสเปนานนท์นะครับสวัสดีนะครับ นี่ครับ
พี่
เอากล้องใครกล้องใคร
โอ้คุณปวีครับคุณสวัสดีครับครับ นวลนางศรีกัญญาก็เดินทางปลอดภัยครับ
คลิปนี้นะครับ
แล้วเจอกับนัทชูลำเลย
ผู้พัน นะครับชมเชยได้เลยนะครับ
ผู้พันลำสวยใช่ใช่ครับ รัตดานาพรนะครับ ก็ผู้พันก็สักคิ้วด้วยเนาะ คิ้วแกแบบสวย คิ้วผู้พันสวย อ่าสาธุครับ
ก็นะคะก็รอบที่สองแล้วนะคะ ต่อไปเป็นรอบที่สามนะคะ
แสดงว่านี่เป็นครั้งแรกของผู้พันนะนี่
คุณ นันทาพัฒน์นะครับ
อ๋อ รำสองรอบใช่ไหม
ครับ สวัสดีค่ะนาชู
สงสัยต้องรำอีกรอบหนึ่งนะ
นาชูลำสวยมากเอาเลย
นี่นะคะ
ถ้ารำอีกรอบหนึ่งนะชูต้องเพิ่มนะ
ฮะ เป็นครั้งแรกไหมครับนี่ที่ลำนี่เข้าจังหวะเขานี่ ครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกครั้งแรก
แถมเหรอ
เจ็ด
เอาต้องแถมเพราะจะเอาอีกตัวหนึ่ง
แปด เจ็ดสิบแปดเขาไม่เรียก
มันเหลืออีกสองตัว
เดี๋ยวตัวเดียว
เหลืออีกตัวเดียว
เดี๋ยว คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะครับ